สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อ่ามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสดีนะครับ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวดูตลาดนะครับ ตลาดชื่อลานท่าข้าวพิษณุโลกนะครับลานท่าข้าวพิษณุโลก เป็นอ่าเดิมเนี่ยเดิมเป็นลานท่าข้าว อ่าของโรงสีสักที่หนึ่งแหละนะครับ ทีนี้เขาก็เลยมาปรับปรุงให้เป็นตลาดขึ้นมา แล้วก็เป็นตลาดที่แบบ แบบยูนิคมากแบบคือดู ดูน่าสนใจอะนะครับพอดีผมเข้าไป บังเอิญเจอเพื่อนเขาโพสต์ใน Facebook นะครับ และทีนี้เฮ้ยทำไมมันมีบรรยากาศดีจังนะครับ ก็เลยวันนี้เลยมาลองดูนะครับ ก็มีอาหารอ่า ขายอยู่หลากหลายประเภทนะครับ แล้วมีมุมซุ้ม น่าสนใจนั่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่า มัน อ่ามีอะไรที่น่าทานบ้างนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้มีโอกาส มาลองแวะทานนะครับ อ่า ตอนนี้ผมจอดรถอยู่ข้างทางนะครับกำลังจะเดินทางไปนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูว่าเส้นทางที่จะไปเนี่ยไปยังไงนะครับ อ่าเส้นทางนะครับ ตรงไปด้านหน้านะครับ ตรงไปด้านหน้าก็คือจะเข้าอ่าเข้าเมืองพิษณุโลกนะครับ ด้านหลังของเพื่อนๆนะครับ ก็คือเรามาจากมหามหาลัยนเรศวรนะครับ มาจากมหาลัยนเรศวรก็คือเรามาจากกรุงเทพนั่นเอง นะครับอ่ามาถึงอ่าแยกหนองอ้ออ่าเป็นสี่แยกใหญ่นะครับ มีสี่แยกไฟแดงใหญ่ ตรงนั้นจะมีป้ายชื่อว่าแยกหนองอ้อนะครับ แล้วพวกเราก็ตรงเข้าไปที่อ่าอำเภอเมืองพิษณุโลกตรงไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าอ่าเราจะเจออะไรที่เป็นจุดสังเกตบ้างนะครับ อันนี้เป็นถนนเส้นหลักนะครับ ที่เข้าเมืองพิษณุโลกนะครับ ถ้าเรามาจากกรุงเทพนะครับ ก็ช่วงเย็นตอนนี้มันประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็รถจะเยอะนิดนึงนะครับ อ่าจุดสังเกตแรกนะครับ จะเห็นปั๊มปตทอยู่ซ้ายมือนะครับ พอผ่านปั๊มปตทปุ๊บเนี่ยสังเกตป้ายนะครับอ่าเราก็จะเจอไฟแดงแยกใหญ่นะครับเป็นสามแยกใหญ่นะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าแยกเอ็กซเรย์นะครับแต่ว่าไม่มีไม่ได้มีป้ายชื่อบอกไว้นะครับอันนี้เป็นชื่อดั้งเดิมที่เขาเรียกกันนะครับ อ่า จุดสังเกตอีกที่หนึ่งนะครับเห็นป้ายใหญ่ๆนู่นนะครับจะจะเจออ่าโลตัสนะครับ Tesco Lotus Extra นะครับ อ่า อ่าลานท่าข้าวพิษณุโลกเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอ่าโลตัส เอ็กซ์เพรสอ่าโทษโลตัสเอ็กซ์ตร้านะครับอ่าโลตัสเอ็กซ์ตร้า อ่าเดี๋ยวรอติดไฟแดงแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆข้ามไฟแดงตรงนี้ก็ต้องอ่าตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเราไปอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับอันนี้ผมอยู่ฝั่งทางขวาเนี่ย รถจะเยอะนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ต้องข้ามไฟแดงไปก่อนนะครับ โอเคผมเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวซ้ายอีก มันจะอยู่ฝั่งซ้ายเลยนะครับ อ่าจุดสังเกตอีกที่หนึ่งก็คือโตโยต้านะครับนี่ศูนย์โตโยต้านะครับ ถ้าเลยศูนย์โตโยต้าแล้วก็ต้องชะลอรถนะครับ เดี๋ยวจะมีป้ายใหญ่ๆเลยนะครับว่าเป็น ลานท่าข้าวพิษณุโลกนะครับโอเคตอนนี้เราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายรอเลยนะครับ นี่ครับจะอยู่ตรงแยกไฟแดงนี้เลยนะครับ อ่าเจอแล้วนะครับซ้ายมือนะครับ ลานท่าข้าวพิษณุโลกนะครับ อ่าเขาเขียนติดว่าลานท่าข้าวมาร์เก็ตเนาะโอเคนะครับ แต่ถ้า search ใน Google ก็จะเป็นลานท่าข้าวพิษณุโลกด้วยนะครับ ด้านในก็จะมีที่จอดรถนะครับ เราก็ตรงไปเลยนะครับ อ่าคนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันก่อนนะครับว่า มีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะนั่งทานข้าวเย็นที่นี่นะครับ อ่าแล้วก็ตรงมาเลยนะครับก็มีอ่า พนักงานโบกรถเลยนะครับให้เข้าจอดนะครับรถก็เยอะพอสมควรนะครับเนี่ยใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับ จอดรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรในตลาดบ้างนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ จอดรถที่ลานจอดรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า ด้านใน ของตลาดมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ถ้ามาด้านหน้าก็จะเห็น ป้ายใหญ่ๆเลยนะครับ ลานท่าข้าวมาร์เก็ตนะครับ อ่า หรือลานท่าข้าวพิษณุโลกก็ได้นะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่างๆข้างในนะครับ ว่ามีอะไรดูบ้างนะครับ ก็ อ่าตลาดจะเปิดประมาณห้าโมงเย็นนะครับ เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ปิดประมาณ สามถึงสี่ทุ่มเนี่ยแหละครับ ก็จะเก็บของนะครับ นี่ครับ นี่คือทางเข้าที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้เนาะ อาจจะเราไปดูป้ายด้านหน้านิดนึง เนี่ยครับฝั่งที่ทางเข้ามาก็คือจะมาจาก สี่แยกไฟแดงแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็คือ Lotus Extra นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นลานพวกจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนู้นก็จะเป็นทางออกนะครับ นี่ครับ ป้าย ลานท่าข้าวพิษณุโลกหรือท่าลานท่าข้าวมาร์เก็ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม อ๋อนี่ซุ้มของโตโยต้าเขามาจัดบูธนะครับที่เขาเก็บไปแล้ว แล้วก็เป็นโซนที่ อ่าสำหรับนั่งทานอาหารนะครับแล้วก็ไปซื้อละซื้ออาหารจากร้านต่างๆนะครับแล้วก็มานั่งทานตรงนี้นะครับ อ่าโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ใช้สำหรับ นั่งพักผ่อนนะครับเนี่ยเป็นเวิ้งกว้างๆเลยนะครับ ก็ถ้ามากลุ่มเพื่อนๆนะครับก็มานั่ง ชิวๆกันตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนั้นก็จะเป็น ทำจากยางรถยนต์นะครับยางรถยนต์เก่าแล้วก็มีไม้ แล้วก็ ตรง เบาะนั่งก็จะเป็นยางเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นช่วงค่ำก็จะสวยกว่านี้เพราะก็จะมีไฟ อ่าไฟประดับด้วยนะครับแต่อันนี้ผมให้มาดูบรรยากาศก่อน
ในหนึ่งชั่วโมงที่ไม่ได้เจอ คิดถึงเธอ อยากพบเจอแล้วขาดใจ
ก็มีอาหารน่าทานเยอะนะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ของร้าน ก็หลากหลายนะครับ มีทั้งเสื้อผ้าอาหาร แต่โดยมากแล้วน่าจะเป็นทางอาหารซะเยอะนะครับ อ่า อ่ากลิ่นหอมเดี๋ยวเรามาหาอะไรทานกันนะครับเดินดูกัน อ่าเดี๋ยวย้อนแสงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อ่ามาดูมุมนี้นะครับสว่างนิดนึงโอเค นี่เลยครับ โอ้อาหารน่าทานเยอะแยะเลยนะครับ อาจจะเรามาดูโซนอาหารอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นก่อน เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนเราจะไม่เห็นนะครับแสงจะน้อยนะครับ อ่าให้ดู ที่เป็นลานจอดรถนะครับนี่กว้างขนาดนี้เลยนะครับนะ อ่าเราสามารถจอดรถได้ เยอะแยะเลยนะครับนี่ รับรถได้ น่าจะหลายร้อยคันอยู่นะครับ ก็จะมีพนักงาน ดูแลเพื่อนๆนะครับสำหรับการจอดรถนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่ สำหรับนั่ง ทานอาหารนะครับ อ่าถ้าเป็นเพื่อนๆที่ชอบดื่มมีอะไรทานมั่งมีไหม อ่านี่ก็โซนพวก ขายน้ำนะครับ อ่า อันนี้ก็ขายน้ำส้ม อ่า ก็ถือว่ามีมุมนั่ง อยู่เยอะทีเดียวนะครับเนี่ย นี่เราไปเดินดูมุมนี้หน่อย นี่น่าจะเป็นมุมเครื่องดื่มแบบ หนุ่มๆชอบนะครับ ร้านก็ยังไม่เต็มนะครับก็ถือว่า มีระดับหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นช่วง ช่วงเย็นอยู่ยัง ร้านยังมาไม่ติดตั้งไม่ครบนะครับ นี่มี อาหารญี่ปุ่นซูชิอะไรเยอะแยะเลยนะครับ นั่นก็จะเป็นโซนที่นั่งนะครับ อ่า
เดี๋ยวเราไปดูโซนที่เป็น อ่า มีดนตรีนะครับขับกล่อมด้วยนะครับช่วงเย็น อ่านั่งจิบเครื่องดื่มเบาๆรู้สึกน่าจะมีความสุขนะครับเดี๋ยวก็ผมก็จะ จัดสักขวดหนึ่งนะ ครึมๆอากาศเย็นๆ อ่าทีนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบ โซนที่ เป็นแบบประมาณแคมปิ้งนะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับนี่ครับ โซนแบบแคมปิ้งนะครับ เขาก็จะมีป้ายติดไว้ว่า อ่า Drip Camp Coffee นะครับอันนี้ก็ มี กาแฟ drip ให้ทานนะครับ นี่ อ่าได้บรรยากาศนะครับเนี่ย แสงเบาๆนะครับมี เก้าอี้ให้นั่งทานกาแฟ อ่าโอเคมีเต็นท์ด้วยนะไปดูเต็นท์นิดนึง เต็นท์ของการไม่ให้ดูคงไม่ได้ ไม่ได้ให้นอนนะครับ อ่าแล้วก็มาดูมีอะไรให้ทานบ้างเนี่ยครับ เมนูเพื่อนๆ โทษครับถามราคานิดนึงครับประมาณเท่าไหร่ราคาอ๋อนี่
ดูราคาตามเมนูได้เลยค่ะ
นี่เลยครับเพื่อนๆถ้ามาดู อ่าก็ไม่แพงนะห้าสิบหกสิบเนาะ ซึ่ง
ถ้ากาแฟดริปจะราคาตามเมล็ดอะค่ะ
อ๋อ ก็คืออันนี้
เมล็ดข้างหน้าเลยค่ะ
อันนี้ร้อนเย็น
อันนี้เป็นเย็นนะคะขาย
เป็นเย็นเนาะโอเคโอเคโอเคครับ นี่นี่ ขนมปังให้ให้ทานด้วยนะครับ อ่าถือว่า เป็นมุมที่ น่าสนใจทีเดียว อืม นะครับประมาณว่าถ้าเพื่อนๆชอบประมาณแคมปิ้งนะครับก็มาทางนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดู รอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ ถือว่ากว้างอยู่นะครับสำหรับตลาดนะครับ อ่าเป็นอะไรที่บรรยากาศดีนะครับช่วงเย็นๆนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถละนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่โซน พวกอาหารทีหนึ่งครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อ่าตรงนี้ก็จะมีดนตรีนะครับ อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นี้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ คนก็เริ่มทยอยมากัน เดี๋ยวลองมาเดินดูสักรอบนึงว่าจะซื้ออะไรมาทานนะครับ อ่า นี่หมึกย่างก็น่าสนใจนะ อ่า มีข้าวผัดด้วยนะ ก็เป็นตลาดใหม่อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่ เริ่มเป็นที่นิยมนะ อ่า มีพวกกับแกล้มทั้งหลายนะครับ อ่า ยำก็น่าสนใจ ก็จะเดินดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็ จะหา ของไปทานนะครับ นี่ อ่า มะม่วงก็มี อืม ลาบก็น่าสนใจ ส้มตำ อืม ก็มีโซนตรงนี้อีกนะครับ เราเดินไปดูโซนตรงนี้บ้าง อ่าซูชิก็มีนะครับ ซูชิสิบบาท อ่าตอนนี้ผมนั่งรอ ข้าวผัดปูอยู่นะครับเนี่ยข้าวผัดปูนะกำลังทำให้อยู่ ถ้าเพื่อนๆมาก็ ราคาไม่แพงนะครับ มีข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งข้าวผัดแหนมนะครับ อ่ามีหลากหลายข้าวผัด ที่ผมก็ไปซื้อ อ่าไส้กรอกอีสานมาสองไม้แล้วก็ เนื้อนะครับ เนื้อย่าง มาสามไม้ เดี๋ยวเราไปลองทานกันว่ามันรสชาติเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปหาเครื่องดื่มเย็นๆ อีกสัก ชุดหนึ่งนะครับมาทานกันนะครับเดี๋ยวไปนั่งฟังเพลงด้วยนะครับ อ่ามาดูกันครับว่าผมได้อะไรมาทานบ้างนะครับนี่ครับอันนี้เนื้อนะครับเนื้อ อ่าเนื้อย่างนะครับซื้อมาสามไม้ไม้ละสิบบาทนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่าไส้กรอกอีสานนะครับ ไส้กรอกอีสานก็ไม้ละยี่สิบบาทซื้อมาสองไม้ครับ นี่แล้วก็ข้าวผัด อ่าข้าวผัดก็ กล่องละหกสิบบาทนะครับเป็นข้าวผัดปูนะครับหน้าตาดูดีเลยนะครับเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวมาทานกันดูนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะครับอันนี้เขาใส่เป็นแก้วมาให้นะครับเดี๋ยวให้แนะนำโซนเครื่องดื่มนะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะมาทานนะครับก็จะมีโซนเครื่องดื่มอยู่ด้านหลังนะครับนู่นนะครับเห็นไหมครับร้านเครื่องดื่มนะครับอันนี้จะเป็นของของโซนตลาดเขานะครับเขาจะมาอยู่ด้านหลังเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบดื่มก็ มา ด้านหลังของตลาดนะครับ ที่จะเป็นโซนที่จะเป็น เวทีดนตรีด้านหลังนะครับ นะประมาณนี้นะครับเนี่ยผมก็จะนั่งโซนที่มันเป็น ซุ้มใต้ต้นไม้นะครับแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามา ดูกันว่า อ่า น่าทานไหมนะครับสำหรับอาหารที่ได้ซื้อมานะครับ ลองข้าวผัดก่อนเลย นี่ข้าวผัดหน้าตาดีเลยครับ มีอ c เซสซอรี่ครบนะครับมีน้ำพริก มีผักให้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เนื้อ เข้าไปในนี้เลยนะครับ ราดน้ำจิ้มเข้าไปเลย มาดูหน้าตากันว่าโอเคไหม เสียอย่างเดียวไม่มีทิชชู่ <laughs> ตอนนี้คือ จะเช็ดมือยังไงเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาเช็ดถุงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับหน้าตาของ นี่ครับ เป็นไงครับโอเคไหมครับ อ่าเดี๋ยวมาลองทานกันดู ย้อนแสงนิดนึงเรามาดูทางนี้แล้วกันนะครับ อ้าวนี่เลยเนื้อ อืม อืมเนื้อนุ่มเลย ใช้ได้ครับ หายาก เนื้อไม้ละสิบบาท อืม กลิ่นเครื่องเทศนี่ขึ้นเลย อืม ตามด้วยข้าวผัดกุ้ง อืมข้าวผัดกุ้งเน้นๆนะมาดูนิดนึง นะครับกุ้งเน้นๆเนื้อเน้นๆอ่านี่ <laughs> มีคนละครึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆถ้ามาก็ ใช้คนละครึ่งได้เดี๋ยวเราลองข้าวผัดนี่ อืม อืม ไม่ได้เลย ตอนนี้ดนตรียังไม่เล่นนะครับเดี๋ยวรอ อืม ข้าวผัดหมกสิบบาทถือว่าคุณภาพดีนะ อ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ด้วย เนี่ย อืม อือหือ อืมรสเด็ด อืม สำคัญคือนี่ครับอืมพริก อือหือ ขิงดอง อือหือเด็ด อือหือ อืม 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 ตามด้วยเครื่องดื่มครับ โดนครับเพื่อน อืม เย็นๆนะได้บรรยากาศนี้แล้วก็ได้เครื่องดื่มได้กับแกล้มดีๆอย่างเงี้ยนะครับ เด็ดเลยนะครับอีกสักคำ อืม โอเคครับก็ แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยว ตลาด ลานท่าข้าวมาร์เก็ตหรือทานลานท่าข้าวพิษณุโลกนะครับเดี๋ยวผมจะ มี แผนที่เอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆได้ผ่านมาทางพิษณุโลกก็ ก่อนจะเข้าในตัวเมืองก็แวะมาที่ตลาด อ่าตรงนี้เปิด อ่าตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มนะครับก็จะปิดนะครับก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็มานะครับก็สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาไว้มาเจอกันในคลิปต่อต่อต่อไปในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ อืม เยี่ยม